สระบุรีมีความผสมผสานนะครับ industry เป็น segment ใหญ่สุดนะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นทางด้านเรื่องของภาคเกษตรกรรม แล้วก็ภาคของการท่องเที่ยว คนที่เป็น corporate ใหญ่เนี่ยจริงๆ ก็เป็นพวกธุรกิจซีเมนต์เป็นหลัก threat หลักที่เขาเจอเลยก็คือปล่อยคาร์บอนเยอะ ถ้าเราปรับตัวไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ลดความสามารถในการแข่งขัน
ในฐานะนายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็สมาชิกทุกรายนะก็มีนโยบายร่วมกัน และก็ตกลงกันว่าเราสนับสนุน Product Innovation หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามปูนลดโลกร้อนนะ
พลังงานที่เราใช้เรื่องของการใช้ fossil fuel หรือถ่านหินนะครับหรือแก๊สธรรมชาติเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของ renewable energy เนี่ยครับให้มากยิ่งขึ้น
การทำเกษตรแบบ ประณีต หรือการกระทำเกษตรแบบยั่งยืนนะครับเราทำเพื่อไม่ให้เกิดการส่งผลให้มันมีก๊าซต่างๆซึ่งทำให้โลกเราร้อนหรือโลกเราเดือดอีก
การทำนาแบบนี้นะครับผลผลิตจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรลงทุนไร่ละ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย บาท หลังจากที่เราทำมา สองฤดูที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรของเราสามารถลดต้นทุนได้เหลือแค่ไร่ละ สามพันสองร้อย บาทต่อไร่ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ขยายโอกาส
หลักๆเลยนะคะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของสระบุรีน่ะเราเน้นกับคนทุกช่วงวัยผู้นำและเด็กๆเนี่ยต้องรู้ก่อนละถ้าเราปล่อยให้ขยะแบบไม่มีการคัดแยกจะก่อให้เกิดอะไรเมื่อเรามีการบริหารจัดการขยะที่ดีแล้วเขาได้อะไรที่จะทำให้เห็นว่าขยะมีมูลค่าและสามารถต่อยอดก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพใหม่
เราช่วยกันปลูกหญ้าเนเปียนั้นเพื่อ ลดคาร์บอนต่ำแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยปลูกแล้วให้มีความยั่งยืนนะครับให้ชาวบ้านตื่นตัวนะครับปลูกพืชพลังงานปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ประมาณ ห้าหก ปี
ป่าชุมชนเราเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องการท่องเที่ยวสูงมากทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากของป่าแล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ ไม่มีในประเทศไทยด้วยที่เดินทะลุถ้ำจากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งก็มีในป่าชุมชนนี่แหละครับ
เราจะขับเคลื่อนป่าชุมชนปลูกป่าให้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
ต้องการความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะฮะเข้ามาช่วยกัน ขับเคลื่อนและก็ผลักดันเพื่อเร่งเปลี่ยนผ่านสังคมของประเทศไทยเราสู่สังคมคาร์บอนต่ำ
ความร่วมมือของทุกๆฝ่ายเนี่ยนะคะทำให้เรื่องนี้เป็นไปได้นะคะดิฉันอยากจะใช้ภาษาอังกฤษว่า difficult but not impossible นะคะยากแต่เป็นไปได้ค่ะ
เราต้องทำงานอย่างแบบมีส่วนร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนทุกภาคเครือข่ายทั้งสามส่วนเนี่ยจะต้องเดินไปพร้อมกันและทำงานร่วมกันวันนี้เราเดินมา ถ้าเดินแบบเป็นทางการจริงๆก็หนึ่งปีกว่าๆมาเนี่ยก็ถือว่ารุดหน้าไปมากสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้ว ปี เจ็ดสิบ เราลดได้ประมาณ ห้า ล้านตันคาร์บอนเนี่ยมันก็จะเป็นการเดินของการภาคปฏิบัติไป โดยใช้สระบุรีเนี่ยเป็นห้องทดลองนะครับดังที่เป็นสระบุรีแซนด์บ็อกซ์นี่นะครับก็หวังว่าอย่างยิ่งครับ motto สุดท้ายคือถ้าจังหวัดสระบุรีทำได้ทุกจังหวัดก็ต้องทำได้ครับ
ยิ่งเร่งเปลี่ยนยิ่งเพิ่มโอกาส